สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิฟต์ ทรธนนันท์ชัยวงศาในรายวิชา Explorative English หรือภาษาอังกฤษสู่โลกกว้าง ในบทที่หนึ่งนี้มีชื่อว่า Planning Your Trip โดยมีวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ อาจารย์กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่ค่ะ I'm planning to go on a trip with my family. แล้วทุกคนล่ะคะ อยากไปที่ไหนกันบ้างเอ่ย And you? Where would you like to go? ก่อนที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวนั้น เรามาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆกันก่อนนะคะ โดยมีคำศัพท์ดังต่อไปนี้ค่ะ
Locate ตั้งอยู่ Annually ทุกๆปี Popularity ความนิยม Notice สังเกตเห็น Worship สักการะ Colorful ที่มีสีสันสดใส Surround ล้อมรอบ Tourist นักท่องเที่ยว Fertile ซึ่งมีดินอุดมสมบูรณ์ Ongoing ต่อเนื่อง Unique เป็นหนึ่งเดียว Choice ตัวเลือก Place สถานที่ History ประวัติศาสตร์ Join เข้าร่วม
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย European blank traces back to seventeen seventy อาจารย์ใบ้ให้นิดนึงนะคะ ว่าคำที่หายไปเป็นคำนามค่ะ รู้คำตอบกันหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ history ประโยคนี้จึงจะได้ว่า European history traces back to seventeen seventy.
ผ่านไปแล้วกับข้อแรกเป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ข้อที่สองกันเลยค่ะ Disneyland in Hong Kong is blank on reclaimed land in Penny's Bay, Lantau Island. อาจารย์ใบ้ให้นิดนึงนะคะ ว่าคำที่หายไปเป็นคำกริยาค่ะ และคำตอบของข้อนี้ก็คือคำว่า located นั่นเองนะคะทำให้ประโยคนี้ได้เป็นประโยคว่า Disneyland in Hong Kong is located on reclaimed land in Penny's Bay, Lantau Island นั่นเองค่ะ และมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ลองมาดูกันเลย There are many reasons that a lot of blank visit the White Temple in Chiang Rai all year round. และคำตอบของข้อนี้ก็คือคำว่า tourists เลยทำให้ประโยคนี้ได้ว่า There are many reasons that a lot of tourists visit the White Temple in Chiang Rai all year round. สังเกตดูให้ดีๆนะคะคำว่า tourist ที่อาจารย์ใช้นั้นเนื่องจากอยู่ตามหลังคำว่า a lot of จึงทำให้กลายเป็นพหูพจน์ จากคำว่า tourist จึงเป็น tourists อีกทีนะคะ tourists เอาละค่ะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้ว เราลองมาดูกันว่าเราจะสามารถแต่งประโยคเพื่อตอบคำถามได้ยังไงกันบ้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนถามเราว่า Where do you want to go? เราสามารถตอบได้ว่า I want to go to Japan because I want to visit Tokyo Tower. ฉันอยากจะไปญี่ปุ่น เพราะว่าฉันต้องการไปเยี่ยมชมโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ หรือเราจะตอบว่า For me, Sydney, Australia is my dream destination. I want to visit the Opera House. เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เป็นจุดมุ่งหมายในฝันของฉัน ฉันอยากจะไปเยี่ยมชม Opera House โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าบทเรียนนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างแล้ว Let's review.
What you have learned today.
Locate ตั้งอยู่ Annually ทุกๆปี Popularity ความนิยม Notice สังเกตเห็น Worship สักการะ Colorful ที่มีสีสันสดใส Surround ล้อมรอบ Tourist นักท่องเที่ยว Fertile ซึ่งมีดินอุดมสมบูรณ์ Ongoing ต่อเนื่อง Unique เป็นหนึ่งเดียว Choice ตัวเลือก Place สถานที่ History ประวัติศาสตร์ Join เข้าร่วม
เอาละค่ะ ในบทนี้เราก็ได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์และตัวอย่างประโยคกันไปแล้ว เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถนำเอาไปใช้ได้ในสถานการณ์จริง ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันดูนะคะ ในบทเรียนต่อไปเรามาติดตามดูกันว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรอีกบ้างเกี่ยวกับการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ